วันนี้นะฮะผมมีไมโครโฟนจากค่าย Blue อีกเช่นเคยนะฮะ มันคือ Blue Yeti X ครับผม Blue Yeti X เนี่ยนะฮะเป็น Yeti ตัวท็อปนั่นเองนะฮะในซีรีส์ Yeti มันท็อปยังไงโหดยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เลยครับผม สวัสดีครับ พวกผมปั้นซาปู brother อีกแล้วครับผม วันนี้นะฮะผมมีไมโครโฟนจากค่าย Blue อีกเช่นเคยนะฮะ มันคือ Blue Yeti X ครับผม ครับผมสำหรับเจ้าตัว Blue Yeti X เนี่ยนะฮะวันนี้ที่ผมจะมารีวิวเนี่ยเพราะว่ามันเป็นไมค์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่สตรีมเมอร์นะฮะ หรือว่าจะเป็นทาง podcaster แล้วก็คนทำเพลงเนี่ยก็นิยมใช้มันนะเพราะว่าเสียงมันมีคุณภาพสูงมากครับผมประกอบกับโหมดที่มันให้มาครบทั้ง4โหมดสามารถใช้งานได้หลากหลายใครทำงานสายไหนก็สามารถเลือกไปใช้ได้นะฮะโอเคเราจะมาพูดถึงฟีเจอร์หลักๆของเจ้า Blue Yeti ตัวนี้กันนะฮะแล้วก็สเปคคร่าวๆกันว่ามันโหดขนาดไหน เรามาเริ่มกันจากสเปคของเจ้า Blue Yeti X ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ โอเคก่อนอื่นเลย Blue Yeti X เนี่ยนะฮะก็คือตัวที่อัพขึ้นมาจากตัว Yeti ธรรมดานั่นเองอะไรบ้างที่มันอัพขึ้นมานะฮะก็คือตัวนี้มันรับเสียงได้24บิตนะครับผมละเอียดกว่าเจ้าตัว Yeti ที่เป็น16บิตนะครับผม รับรองได้เลยว่าเสียงคมชัดแน่นอนแล้วก็เจ้าตัว Blue Yeti X เนี่ยนะฮะจะมีไมค์แคปซูลคอนเดนเซอร์อยู่ข้างในถึง4ตัวในการรับเสียงและการปรับการทำงานของไมค์เนี่ยขึ้นอยู่กับโหมดต่างๆที่เราใช้งานนะฮะ โอเคในโหมดการใช้งานต่างๆเนี่ยผมก็ได้เคยรีวิวไว้ใน Yeti X นะฮะมันก็จะคล้ายๆกันแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะทดสอบในแต่ละโหมดให้ดูเหมือนเดิมใครอยากรู้ ข้อมูลต่างๆนะฮะหรือรายละเอียดต่างๆในแต่ละโหมดเนี่ยลองเข้าไปดูที่คลิป Yeti X ได้นะฮะโอเคอย่างที่ผมบอกไปนะฮะตัวนี้ ความละเอียดในการอัดเสียงอยู่ที่24บิตนะฮะแล้วก็ 48K Hz เลยทีเดียวบอกได้เลยว่าใครเอาไปทำเพลงเอาไปทำพอดแคสต์เอาไปทำงานเกี่ยวกับการ recording เสียงเนี่ยฮะบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่20 Hz ถึง 20K Hz นะฮะก็กว้างพอที่จะทำงานสตูดิโอได้เลยนะครับผม แล้วก็การออกแบบนะฮะเจ้า Blue Yeti X ตัวนี้นะฮะชนะและกวาดรางวัลการออกแบบนะฮะมามากมายนะครับผม บอกได้เลยว่าหน้าตาเนี่ยดู ไฮโซ เป็นไง มันมีความเป็นแบบว่า ผู้ดีครับแล้วก็เป็นโลหะเนี่ยอันนี้คือมันหนักมากเลยนะ นี่ปุ่มเลือก ข้างหลังก็จะเป็นการเลือก pattern ต่างๆนะฮะของไมค์นะครับผมโหมดต่างๆแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น knob นะฮะ knob ตัวนี้จะเอาไว้ปรับอะไรได้บ้างนะครับผมจะเอาไว้ปรับความดังหรือ gain ไมค์นะครับผม เสียงของมอนิเตอร์หรือเสียงหูฟังที่เราต่อเข้าไปนั่นเองว่าอยากให้หูฟังมันดังหรือเบาแล้วกดอีกทีเนี่ยมันจะเป็น balance นั่นเอง balance เสียงหูฟังกับ balance เสียงเจ้าตัว ไมค์นะครับผมให้มัน balance กันโอเคแล้ว ส่วนด้านล่างนะฮะพอร์ตการเชื่อมต่อนะฮะผมหรือว่าพอร์ตการส่งสัญญาณเป็นแบบไมโคร USB นะฮะ แล้วก็มีรู 3.5 มาให้นะครับสำหรับมอนิเตอร์นั่นเองส่วนตรงกลางตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเหมือนเดิมครับเหมือนรุ่นก่อนๆก็คือเอาไว้ต่อขาตั้งนั่นเอง เจ้าตัว Blue Yeti กับ Yeti X แล้วก็ Yeti Nano เนี่ยสามารถถอด นี่ตัวล็อกออกได้จากขาตั้งเดิมของมันฮะแล้วก็ไปต่อขา อย่างตอนนี้ ผมต่อเจ้า Nano อยู่นะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะฮะผมจะลองเปลี่ยนเอาเจ้า Yeti X ตัวนี้ เปลี่ยนกับเจ้า Nano นะฮะแล้วก็ฟังเสียงเทียบกันว่าเป็นยังไงแล้วก็ผมจะทดลองโหมดต่างๆให้ดูด้วยนะครับผมว่ามันเสียงโหดขนาดไหนนะครับผม มาเรามาลองดูกัน ครับผม และนี่ก็คือเสียงจากเจ้า Blue Yeti X นะฮะตอนนี้ผมเปิดโหมด Cardioid ไว้นะฮะหรือโหมดรับเสียงจากทางด้านหน้านั่นเอง เดี๋ยวเรามาทดสอบที่โหมดนี้กันก่อนเลยกับอุปกรณ์เดิมถุงกอบแก๊บ นะฮะอันนี้ ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงผมที่พูดเข้าทางด้านหน้าอย่างชัดเจนใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะลองขยับข้างหลัง ถ้าเทียบกับด้านหน้าฮะ โอเคนะฮะถ้าปากเราอยู่ใกล้ไมค์กว่าวัตถุอื่นนะฮะในระยะด้านหน้าที่มันรับเสียงเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับผม สำหรับโหมดนี้ แล้วก็ที่ผมชอบอย่างหนึ่งเนี่ยของ Blue Yeti X ที่ พวกสตรีมเมอร์จะชอบมากเนี่ยนะก็คือเราอยู่ไกลจากมันเราก็ไมค์มันก็ยังรับเสียงได้ดีอยู่เดี๋ยวผมลองถอย ฮัลโหลสวัสดีครับ ยังดังอยู่นะฮะตอนนี้ผมดูกราฟมันก็ยังขึ้นปกตินะฮะ ผมขยับเข้ามาเรื่อยๆมันก็จะชัดขึ้นนะฮะก็คือต่อให้ถอยไปไกลเนื้อเสียงมันก็ยังฉ่ำยังอิ่มอยู่นะครับผม ต่อมาเราไปที่โหมดต่อไปกันนะฮะ ต่อมาคือการรับเสียงแบบด้านหน้ากับด้านหลังนะฮะอันนี้คือเสียงจากด้านหน้ามันก็จะปกตินะฮะนี่เดี๋ยวผมจะลองทำเสียงด้านหลังดู เห็นไหมฮะว่าเสียงด้านหลังก็ชัดพอๆกับด้านหน้าเลย โอเค โหมดนี้นะอย่างที่ผมบอกก็เอาไว้ใช้ทำพอดแคสต์ได้นะถ้าใครมีบุคคลโต้ตอบกันเป็นบุคคลที่1บุคคลที่2นะฮะก็นั่งกันฝั่งตรงข้ามไมค์แล้วก็พูดหากันได้เลยนะครับผม โอเค เราไปกันที่โหมดต่อไปนะฮะ โหมดนี้ก็คือโหมดสเตอริโอนะฮะ ก็โหมดนี้เอาไปทำ ASMR ก็ได้หรือว่าใครจะเอาไปอัดเครื่องดนตรีแยกนะฮะเป็น ลิกซ้ายลิกขวานะฮะ เนี่ยลองดู มันจะมีการเฟดของเสียงชัดเจนเห็นไหมฮะ ทางด้านหน้า มันก็จะได้ยินปกตินะฮะแต่มันเหมือนจะแบบพุ่งอย่างนี้ โอเคนะฮะ ก็คือเราสามารถร้องเข้าด้านหน้าก็ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าใครมีเสียงร้องประสานหรือว่ามีกีตาร์อีกตัวก็อยู่ ซ้ายขวาได้นะฮะสำหรับโหมดสเตอริโอนี้นะฮะ ต่อไปเป็น นี่เลยรับเสียงรอบทิศทางนะฮะ สังเกตได้ว่าเสียงก็คมชัดรอบทิศทางของตัวไมค์นะครับผม โอเคครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่า เจ้าตัว Blue Yeti X เนี่ยเป็นไมค์ที่ได้รับความนิยม เดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับไปเป็นโหมด cardioid เหมือนเดิมก่อน ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าไมค์ Blue Yeti X เนี่ยมันเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายนะเพราะว่าหนึ่งเลย มันมีคุณภาพสูงนั่นเองสามารถ บันทึกไฟล์เสียงได้ 24 บิตนะครับแล้วก็ การตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 kHz นะฮะก็คือค่ามันจะได้ใกล้เคียงกับไมค์คอนเดนเซอร์ในสตูดิโอเลยนะครับผม แล้วก็เจ้า Blue ตัวเนี้ยมันมี ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมากมาย โหมดการใช้งานของมันมี 4 โหมดเนี่ยเหมือนกับตัว Yeti ธรรมดานะฮะแต่ว่ามัน รับเสียงได้คมขึ้นชัดขึ้นละเอียดขึ้นนะฮะข้อควรระวังของการใช้เจ้าไมค์ Blue Yeti X ตัวนี้นะฮะก็คือ การที่เราพูดใส่ไมค์ตรงๆเนี่ยเราควรจะมี shock mount นะฮะเพราะว่าเสียง de-esser ของมันค่อนข้างที่จะแรงนะฮะที่จะเข้าไมค์เพราะว่ามันรับเสียงได้ค่อนข้างคมชัดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมลองเอา pop filter ออกนะ ฮัลโหลครับ สังเกตไหมฮะว่าเสียงซอโซ่เสียงอะไรเงี้ยเสียงลมผมจะเข้าชัดเจนมากนะเดี๋ยวผมลองปิดดู มันก็จะน้อยลงไปนะฮะ ก็ลองหามาใช้กันดูได้นะฮะสำหรับเจ้าตัว pop filter เนาะแล้วก็ เป็นไปได้เนี่ย เวลาผมอัดนะฮะเทคนิคของผมก็คือผมจะเปิด volume ไมค์เนี่ยให้มันน้อยเกือบน้อยที่สุดเกือบปิดเลยนะฮะแล้วก็ให้มันอยู่ใกล้ปากเราไว้ที่สุดนะฮะ ก็คือมันจะช่วยลบเสียงรบกวนได้ในระดับหนึ่งนะฮะการอัดแบบนี้ แล้วก็สำหรับเจ้า Blue Yeti X ตัวนี้มันก็มีแอป Blue Voice นะฮะหรือว่าใครที่ใช้อุปกรณ์ gaming ที่เป็น Logitech อยู่แล้วนะฮะก็สามารถใช้ Logitech G Hub ได้เลยนะฮะในการ Connect เจ้า Blue ตัวนี้ ก็ลองไปเล่นดูนะฮะมันสามารถใส่เอฟเฟกต์เสียงได้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับ ใคร ที่เหมาะกับเจ้าตัวนี้นะฮะผมบอกเลยว่ามันเป็นไมค์ที่ ตอบโจทย์ในการใช้งานครบทุกรูปแบบนะฮะแต่ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่อยากจะได้เสียงที่มีคุณภาพสูงจริงๆ เช่น เอ้ยมันมีความจำเป็นนะเช่นเราทำสตรีมเมอร์แล้วเราได้ตังค์ หรือว่าเราทำเกี่ยวกับการอัดเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราไม่อยากมี interface ที่ยุ่งยากตัวเนี้ยผมมองว่ามันเป็นตัวจบและของ USB ที่เสียงคมรายละเอียดชัด แล้วก็ใช้งานได้ง่ายครับผม สำหรับตอนนี้มันก็ที่ร้านของเราเนี่ยสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะแล้วเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเองแต่ว่าตอนเนี้ย Blue Yeti X ขาดตลาดอยู่นะของจะมาในล็อตหน้าก็รอติดตามชมกันดูที่ในเพจของเราหรือว่าในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ ผมก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะฮะแล้วก็ จะจบคลิปนี้ด้วยการทดสอบไมค์ Blue เป็น part ของเสียงกีตาร์แล้วก็เสียง vocal นะฮะก็ต้องขอบคุณจานแฮมอีกแล้วนะฮะที่สนับสนุนเราวันนี้แล้วก็ ช่วยในการอัดเสียงร้องมาให้ผมนะฮะก็เดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะฮะผมปั้น SoundProof Brothers คงจะต้องขอลาไปก่อนนะฮะอ้อเกือบลืมอย่าลืมนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะหรือว่ากดกระดิ่งเนี่ยรบกวนทีนะฮะช่วยกดให้ผมทีถ้าเกิดว่าคลิปหน้าผมมีคลิปอะไรดีๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเราสาระดีๆจากเรานะฮะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมแล้วก็พี่ๆในร้านเนี่ยจะเข้ามาตอบคุณเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
So I take my time, see if your love can be changed. What was defined? 'Cause I know that your heart's still in pain. Sure, she was good. Now it's gone, gone for good. You deserve someone who stay, and I'm what you need.
You can stop waiting. Please just be brave and trust me. And I never leave you, won't even see you. Trust me.